ตื่นเช้ามาทำสิ่งนี้ พระพุทธเจ้าชี้ บุญใหญ่กว่าการไปวัดเป็นแสนครั้ง บุญที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ลืมตาตอนเช้า บุญที่เริ่มจากใจก่อนกาย บุญที่เปลี่ยนทั้งชีวิตทั้งวันให้เป็นแสงสว่าง เช้านี้ ก่อนที่เราจะยกมือไหว้พระ ก่อนที่เราจะก้าวเท้าออกจากบ้าน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นในกุศลเพียงขณะเดียว ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่กว่าการทำบุญแบบไม่ตั้งใจเป็นพันครั้ง ดังนั้นเช้านี้ ขอให้ทุกท่านวางใจลงเบาๆ หายใจเข้า หายใจออก แล้วตั้งสัจจะแห่งชีวิตว่า วันนี้เราจะเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีเมตตา เป็นผู้รักษาใจ เพราะบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยามเช้า ไม่ใช่การรีบไปวัด ไม่ใช่การใส่บาตรแบบเร่งรีบ แต่คือการทำให้ใจของเราสว่าง และนำแสงนั้นไปสู่ทุกคนที่เราได้เจอ เมื่อจิตเริ่มต้นด้วยความดี ชีวิตทั้งวันก็จะกลายเป็นบุญ เมื่อใจเริ่มด้วยสติ ทุกลมหายใจคือการภาวนา และเมื่อเราตั้งใจว่าจะไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น เทวดาทั้งหลายก็พร้อมคุ้มครอง เช้านี้ เรามาเริ่มต้นด้วยบุญที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอานุภาพยิ่งใหญ่ บุญที่เปลี่ยนทั้งวัน เปลี่ยนทั้งชีวิต และเปลี่ยนจิตดวงเดิมให้เป็นดวงใหม่ได้ เช้าหนึ่งของชีวิต มิใช่เพียงการลุกขึ้นจากที่นอน แต่คือการลุกขึ้นจากความมืดในใจ ลุกขึ้นจากความฟุ้งซ่านเก่าๆ ลุกขึ้นจากกรรมที่เราเคยพลาดพลั้งเมื่อวาน เช้านี้ จิตเรายังใสเหมือนผิวน้ำที่ไม่ถูกรบกวน ความคิดยังไม่มัวหมอง อารมณ์ยังไม่ถูกใครมากระทบ นี่คือเวลาที่บริสุทธิ์ที่สุดที่มนุษย์จะสร้างบุญใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ตั้งจิตประกอบเมตตาเพียงชั่วขณะ ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่กว่า ผู้ถวายทานแม้เต็มพระนคร เพราะอะไรหรือ เพราะทานที่ไม่มีใจ ย่อมเป็นเพียงการให้ตามกาย แต่บุญที่เริ่มจากใจ ย่อมเป็นบุญที่แผ่ไปตลอดทั้งวัน ขยายไปสู่ทุกการพูด การคิด การทำ แค่เริ่มต้นวันด้วยความเมตตา เราก็เหมือนจุดตะเกียงไว้กลางห้องมืด แสงนั้นไม่เพียงส่องให้ตนเอง แต่ยังส่องคนที่อยู่ใกล้เราด้วย พระพุทธองค์จึงทรงให้ภิกษุทั้งหลาย ก่อนออกบิณฑบาต ตั้งสติระลึกถึงเมตตาภาวนา เพราะผู้มีเมตตา แม้เดินผ่านหมู่บ้านอันดุร้าย สัตว์ร้ายก็ไม่ทำร้าย ผู้คนก็ไม่คิดร้ายต่อ และเทวดาทั้งหลายพร้อมอนุเคราะห์ ดังนั้นยามเช้า สิ่งแรกที่เราควรทำคือทำใจให้เป็นบุญ ก่อนก้าวเท้าออกจากบ้าน ให้ตั้งคำปณิธานว่า วันนี้เราจะเป็นผู้มีสติ ผู้มีเมตตา ผู้ไม่เบียดเบียน จิตที่ตั้งไว้เช่นนี้ จะเปลี่ยนคำพูดของเราให้สุภาพ จะเปลี่ยนการมองคนให้เห็นแต่ด้านดี จะเปลี่ยนการตัดสินใจให้รอบคอบ และจะทำให้เราพร้อมรับสิ่งที่ดีในวาระต่างๆ เมื่อจิตเป็นบุญ กรรมที่ดีจะหลั่งไหลเข้ามา เหมือนน้ำใสที่ไหลลงลำธาร ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องขอ เมื่อใจดีสิ่งดีจะมาเอง เช้าคือเวลาสำคัญที่สุดในการตั้งจิต เพราะตอนนั้นจิตยังไม่ถูกอารมณ์มาเผา ยังไม่ถูกความหงุดหงิดมาแตะต้อง ยังไม่ถูกโลกพาไหลไป จึงเป็นช่วงเวลาที่บุญเกิดง่ายที่สุด ผู้ใดรู้จักภาวนาในตอนเช้า ชีวิตผู้นั้นเหมือนมีพลังงานที่สดใหม่ คำพูดก็สงบ ความคิดก็ละเอียด การทำงานก็ราบรื่น เพราะใจไม่ฟุ้งซ่านเหมือนคนที่ลืมตาขึ้นแล้วรีบวิ่งตามโลกทันที การภาวนายามเช้า แม้เพียง1 นาที ก็มีผลแรงกว่าการนั่งสมาธิในยามที่ใจเราวุ่นวายทั้งวัน เพราะจิตช่วงเช้าเหมือนผืนทรายที่เรียบ จะเขียนอะไรก็ติดง่าย ลึก และมั่นคง ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ผู้มีสติในเช้าเดียว ยังประเสริฐกว่า ผู้ทำบุญมากมายแต่ไร้สติ เพราะสติคือเครื่องนำชีวิตไปสู่ทางที่ถูกต้อง ถ้าเริ่มต้นวันด้วยสติ ทั้งวันเราจะไม่เผลอทำชั่ว ไม่เผลอพูดร้าย ไม่เผลอคิดทำร้ายตนเอง และเมื่อไม่ทำชั่ว บุญก็เจริญขึ้นเองตามธรรมชาติ เช้าเดียวที่เริ่มด้วยเมตตาและสติ อาจเปลี่ยนทั้งชีวิต เพราะบางครั้งพระพุทธเจ้าตรัสว่า เพียงขณะจิตเดียวที่ดี ก็เปลี่ยนผลกรรมที่หนักให้เบาได้ เพราะความดีมีพลังมากกว่าที่มนุษย์เข้าใจ ดังนั้นทุกเช้า ให้เราหายใจลึกๆ ตั้งใจให้มั่น ก่อนพูดคำแรกของวัน ก่อนจับโทรศัพท์ ก่อนคิดถึงงาน ก่อนคิดถึงปัญหา ให้ตั้งจิตว่า วันนี้เราจะรักษาใจ นี่แหละคือบุญใหญ่กว่าไปวัดเป็นแสนครั้ง เพราะวัดที่สำคัญที่สุดกลับเป็นวัดในใจ ถ้าใจเกลี้ยง วัดไหนก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใจมัว ไปวัดเป็นร้อยครั้งก็ไม่สว่าง เช้านี้เรามาเริ่มสร้างวัดในใจขึ้นก่อน เริ่มจากความเมตตา เริ่มจากการให้อภัย เริ่มจากการไม่กล่าวร้ายใคร เริ่มจากการวางความโกรธเก่าๆ เริ่มจากความปรารถนาดีต่อทุกชีวิต เพราะบุญนี้ เป็นบุญที่พระองค์ทรงสรรเสริญ เป็นบุญที่ใครก็ทำได้ เป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่ใช้ใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น เมื่อตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่ใจบริสุทธิ์ เราจึงควรใช้เวลาอันประเสริฐนี้ปลูกเมล็ดแห่งความดี เหมือนชาวนาที่รู้ฤดูกาล รู้ว่าเวลาไหนควรหว่านเมล็ด เวลาไหนควรบำรุง และเวลาไหนควรปล่อยให้ธรรมชาติเกื้อกูล ผู้มีปัญญาในธรรม ย่อมรู้ว่าการตั้งจิตในยามเช้า คือการหว่านเมล็ดแห่งบุญลงในใจของตนเอง เมล็ดนั้นจะเติบโตทั้งวัน งอกงามในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอคนใจร้อน เจอเหตุการณ์ที่กดดัน หรือคำพูดที่แทงใจ แต่เพราะเราเริ่มต้นวันด้วยเมตตา ใจเราจึงไม่กระเพื่อมง่ายเหมือนผิวน้ำที่มีแรงลม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุญเกิดจากใจที่ประกอบด้วยกุศลเจตนา ไม่ใช่เกิดจากการกระทำทางกายเพียงอย่างเดียว ดังนั้นทุกเช้า การตั้งจิตเจริญเมตตาเพียง 2-3 นาที อาจมีผลมากกว่าการทำบุญที่ยาวนานแต่ไร้เจตนา ให้เราพิจารณา ว่าทุกคำพูดของเรานั้นเป็นทานอย่างหนึ่ง ทุกการกระทำของเราก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่ง แม้รอยยิ้มที่ให้เพื่อนร่วมงาน แม้ความอดทนที่ไม่ตอบโต้สิ่งหยาบคาย ทั้งหมดล้วนกลายเป็นบุญที่เริ่มมาจากเช้าที่เราตั้งจิตดี บางครั้ง การไม่พูดอะไรที่ทำร้ายคนอื่น ก็เป็นทานอันประเสริฐ และบุญนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะตอนที่เราทำ แต่เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าที่เราตั้งใจว่า วันนี้จะไม่พูดเพื่อทำร้ายใคร นั่นคือบุญเริ่มก่อรูปตั้งแต่ยังไม่ลงมือ ในคัมภีร์ยังกล่าวไว้ว่า จิตที่ตั้งอยู่ในสมาธิแต่เช้าตรู่ย่อมนำคนให้ไกลจากอบายทั้งวัน เพราะอารมณ์ที่ไม่ดีในตอนเช้า จะเหมือนก้อนหินก้อนแรกในลำธาร มันทำให้น้ำไหลผิดทางทั้งสาย แต่ถ้าก้อนแรกนั้นใสและเรียบ น้ำทั้งลำธารก็ไหลเป็นปกติ สงบและเย็น ดังนั้น จึงมีคำว่าเริ่มต้นดีชีวิตก็ดี ที่คนโบราณยึดถือมาชานาน และพระพุทธเจ้าตรัสสนับสนุนไว้ในหลายพระสูตร ว่าจิตดีก่อนการกระทำคือบุญใหญ่หลวง เพราะจิตคือแม่ทัพ กายและวาจาเป็นเพียงผู้ตาม เมื่อแม่ทัพดี กองทัพก็ไม่หลงทาง เมื่อจิตดี การกระทำทั้งวันก็ไม่พลาดพลั้ง นี่คือเหตุผลที่การตั้งจิตตอนเช้า มีอานิสงส์มากกว่าการไปวัดเป็นร้อยเป็นพันครั้งโดยขาดความตั้งใจ อีกทั้งตอนเช้า เป็นเวลาที่เราได้เริ่มต้นสั่งงานใจของเราใหม่ ให้เดินไปในทางดี เหมือนรีเซ็ตเครื่องมือ เหมือนขัดกระจกที่มองให้ใส เพื่อให้ทั้งวันนั้นมองเห็นความจริงชัดเจน ไม่ถูกอารมณ์ทำให้หลงผิด ผู้ที่ฝึกตั้งสติในตอนเช้า ย่อมเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างชัดเจน เห็นว่าใจผ่อนหนักลง ความโกรธลดลง ความเครียดไม่ก่อใจนานเหมือนเคย เพราะใจได้รับพลังแห่งความสงบตั้งแต่เช้าตรู่ และทันทีที่เราเริ่มใช้เมตตาในตอนเช้า โลกทั้งใบก็ดูอ่อนโยนขึ้น ผู้คนก็ดูน่ารักขึ้น ปัญหาก็ดูเล็กลง เพราะภายในเรามีพลังที่จะรับมือ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเปลี่ยนก่อน นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์เรียกว่าธรรมเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง เพราะเมื่อธรรมครองใจ โลกภายนอกก็ทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆ คนที่เริ่มต้นวันด้วยสติและเมตตา แม้เจอเหตุการณ์ไม่ดี ก็ยังไม่ทำบาปต่อ จึงไม่สร้างกรรมเพิ่ม และเมื่อไม่สร้างกรรมเพิ่ม บุญที่มีอยู่ก็ไม่ถูกเผาผลาญ นี่แหละคือเหตุผลที่ท่านว่า เพียงเริ่มต้นเช้าอย่างถูกต้อง บุญก็รักษาชีวิตได้ทั้งวัน และไม่ใช่เฉพาะตนเองเท่านั้น แต่คนรอบข้างก็ได้รับแสงบุญนั้นจากเรา เหมือนเราจุดเทียนดวงเดียวในห้อง แต่แสงกลับส่องได้ทั้งห้อง จิตดีเพียงคนเดียว อาจทำให้ทั้งบ้านอุ่นขึ้น ทั้งออฟฟิศสงบขึ้น ทั้งเพื่อนฝูงเหมือนได้รับพลังดีไปด้วย เพราะใจที่เริ่มต้นด้วยเมตตา จะส่งกระแสละเอียดไปสู่ทุกคนที่เราเจอ แม้ไม่พูด แม้ไม่แตะต้อง แต่จิตก็แผ่ความเย็นออกไปโดยธรรมชาติ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระอริยสงฆ์เพียงเดินผ่าน คนที่เห็นก็รู้สึกสงบทันที เช้านี้จึงเป็นเวลาที่สำคัญที่สุด เป็นเวลาที่เราต้องล้างใจ เป็นเวลาที่เราต้องตั้งเจต เป็นเวลาที่เราต้องวางเมตตาไว้ก่อนสิ่งอื่นใด เพราะบุญที่เกิดจากจิต แรงและกว้างกว่าบุญที่เกิดจากกาย และในหมู่เทวดา ต่างกล่าวชมผู้ที่เริ่มต้นวันด้วยการภาวนา เพราะเทวดาทั้งหลายเห็นจิตของมนุษย์ รู้ว่าจิตดวงไหนสว่าง รู้ว่าดวงไหนเศร้าหมอง และพร้อมช่วยคุ้มครองดวงที่สว่างก่อนเสมอ เมื่อเราเริ่มต้นด้วยแสงดี เทวดาก็พร้อมแผ่แสงให้เราเช่นกัน นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนโบราณกล่าวว่า คนที่ตื่นเช้ามาพร้อมบุญ เดินไปทางไหนก็มีแต่ความร่มเย็น เมื่อเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า จิตเรายังไม่ถูกโลกภายนอกย่ำยี ยังไม่ถูกถ้อยคำของใครมาทิ่มแทง ยังไม่ถูกเหตุการณ์ร้ายมาเผาใจ นี่คือช่วงเวลาแห่งความบริสุทธิ์ทางจิต ที่แม้พระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังแนะนำให้ภาวนา ในอภิธรรมกล่าวไว้ว่า จิตแรกเกิดขึ้นในยามตื่น มีพลังประดุจผืนผ้าใหม่ที่ยังไม่ถูกย้อมสี สีนั้นจะขาว จะดำ จะสว่าง จะเศร้าหมอง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรลงไปเป็นสิ่งแรก ถ้าเราใส่ความวุ่นวายเข้าไปก่อน ทั้งวันก็มืด ถ้าเราใส่ความโกรธเป็นอันดับแรก ทั้งวันก็ขุ่น แต่ถ้าเราใส่เมตตาเข้าไปตั้งแต่ตื่น ทั้งวันก็เปลี่ยนเป็นบุญที่ละเอียดอ่อน นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า มโนปุพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจนำหน้า มีใจเป็นใหญ่ ถ้าใจตั้งไว้ดีตั้งแต่เช้า สรรพชีวิตทั้งวันก็ไหลไปในทางที่ดีตามลำดับ การภาวนาในตอนเช้า ไม่ได้หมายถึงการนั่งขัดสมาธิอย่างเดียว แต่หมายถึงการวางความคิดให้ถูกต้อง แม้เรายังลุกจากที่นอนไม่ได้ แม้เรายังไม่ล้างหน้า เพียงเราตั้งจิตว่า วันนี้เราจะพูดดี จะคิดดี จะทำดี บุญก็เกิดขึ้นทันทีในวินาทีนั้น พระไตรปิฎกระบุไว้หลายแห่งว่า ความตั้งใจดีคือทานอย่างหนึ่ง ทานที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้แรง แต่ใช้ใจที่เปี่ยมด้วยความกรุณา ทานนี้เทวดาชื่นชม มนุษย์โสมนัส สัตว์เดรัจฉานก็พลอยได้รับความร่มเย็นด้วย บางคนถามว่า ทำไมแค่ตั้งจิตดีตอนเช้าถึงเป็นบุญใหญ่ เพราะจิตนั้นจะเป็นฐานรองรับทุกการกระทำของทั้งวัน เหมือนบ้านทั้งหลังตั้งอยู่บนเสา ถ้าเสาดีบ้านก็มั่นคง ถ้าเสาเอียงบ้านก็เอียงทั้งหลัง ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าต้นวันเราตั้งใจดี ความคิดดีจะเป็นฐานรองรับคำพูด ความตั้งมั่นดีจะเป็นฐานรองรับการตัดสินใจทั้งวัน นี่คือการสร้างบุญที่มีอานุภาพต่อเนื่อง มากกว่าทำบุญแบบฉาบฉวย บางคนไปวัด แต่ก่อนเข้าวัดโกรธ ขณะทำบุญฟุ้งซ่าน หลังทำบุญตำหนิคนอื่น บุญนั้นจึงเต็มไปด้วยความมัว แต่คนที่ตั้งใจดีแม้ไม่ได้ไปวัด ใจก็เหมือนอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าตลอดทั้งวัน นี่คือคำสอนลึกซึ้งที่ไม่ค่อยมีใครพูด เพราะบุญแท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่สถานที่ แม้พระพุทธองค์ก็ย้ำว่า จิตที่ประกอบด้วยกุศล มีอานิสงส์ยิ่งกว่าทานที่ไม่มีใจ ในยามเช้า ถ้าเรารู้จักมองชีวิตใหม่ รู้จักปล่อยความผิดพลาดของเมื่อวาน รู้จักให้อภัยตนเองก่อน ใจเราจะเหมือนภาชนะที่พร้อมรับบุญใหม่ พร้อมรับความสว่างแบบที่ไม่เคยรับมาก่อน ผู้ที่รู้จักภาวนาเช้า จะเห็นว่าบางปัญหาที่เคยหนัก กลับเบาลงอย่างประหลาด บางเรื่องที่เคยทำให้เจ็บ กลับไม่ก่อใจอีกต่อไป เพราะใจนั้นได้รับการชำระจากการตั้งจิตดีตั้งแต่ตื่น การภาวนาตอนเช้า จึงไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม แต่เป็นเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตด้วยปัญญา ไม่ใช่เริ่มแบบให้โลกพาไป แต่เราวางทิศทางให้ใจด้วยตัวเอง และเมื่อใจเราสว่างตั้งแต่ต้นวัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็เข้าถึงเราง่ายขึ้น เทวดาก็เกื้อหนุนง่ายขึ้น โอกาสดีๆในชีวิตก็ปรากฏง่ายขึ้น เพราะพลังใจเราสอดคล้องกับพลังแห่งความดี นี่คือธรรมลึกที่พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้ง ทรงมองเห็นอย่างทะลุภายในว่า จิตที่เริ่มต้นดีในตอนเช้า เปลี่ยนเรียวทางของกรรมได้ทั้งวัน และเปลี่ยนได้จริง เปลี่ยนอย่างมีผล เปลี่ยนแบบที่จับต้องได้ จึงไม่น่าแปลกใจ ว่าคนที่เริ่มต้นวันด้วยความดี มักจะพบเรื่องราวดีๆที่ไม่คาดคิด มีผู้คนเกื้อกูล มีงานราบรื่น มีความสงบในใจที่ใครก็พรากไปไม่ได้ เพราะบุญไม่ใช่เพียงสิ่งที่ต้องทำ แต่คือสิ่งที่ต้องเป็น และการเป็นผู้มีบุญ เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดในตอนเช้าตรู่ ดังนั้น เช้าที่เราตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน จึงไม่ใช่เพียงการลืมตา แต่คือการลืมใจให้ตื่นขึ้นจากความหลงทั้งปวง เป็นการตื่นขึ้นจากความเคยชิน จากความฟุ้งซ่านที่ครอบงำเราเมื่อวาน จากความโกรธที่เราเก็บมา จากความเศร้าที่ค้างในอก และจากความคิดลบที่กัดกินจิตเราทีละเล็กทีละน้อย ทุกเช้าที่ได้ตื่น คือโอกาสที่พระธรรมประทานมาใหม่ เพื่อให้เราสร้างตนขึ้นอีกครั้งด้วยปัญญา ให้เราได้กลับมาจับแก่นของชีวิตที่แท้จริง ว่าชีวิตนี้สั้นนัก ไม่ควรเสียไปกับสิ่งที่ไม่มีสาระ และไม่ควรหมดไปกับอารมณ์ที่ทำลายใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีสติในเวลาเช้า ย่อมมีทางพ้นทั้งวัน เพราะผู้ที่ตั้งใจดีตั้งแต่เช้า ย่อมไม่หลงลืมความจริงของชีวิต ไม่ลืมว่าทุกลมหายใจคือของไม่แน่นอน ไม่ลืมว่าทุกสิ่งในโลกเกิดขึ้นแล้วดับไป และผู้ที่รู้เท่าทันเช่นนี้ จะไม่ให้สิ่งเล็กน้อยในโลก มากำหนดคุณค่าของจิตตนเองอีกต่อไป เขาจะไม่ให้คำพูดของใครในเมื่อวาน มาตัดสินความสุขของวันนี้ เขาจะไม่ให้สภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย มาทำลายความสงบที่สร้างขึ้นมาแต่เช้า เขาจะยืนอยู่บนพื้นแห่งธรรม อย่างมั่นคง อย่างอ่อนโยน อย่างคนที่รู้ว่าบุญแท้นั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรเยอะแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีใจเช่นไรขณะที่ทำ ผู้ที่ตื่นเช้าด้วยเมตตา แม้ยังไม่ได้ออกจากบ้าน ก็มีบุญล้นใจยิ่งกว่าคนที่ไปวัดเป็นร้อยครั้งแต่ขาดเจตนาดี เพราะบุญที่ละเอียดที่สุด คือบุญที่เกิดจากจิตตื่นรู้ เป็นบุญที่เกิดจากใจที่วางลง เป็นบุญที่เกิดจากความตั้งใจจะทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ใจที่ดีตั้งแต่เช้า จะคุ้มครองเราทั้งวัน เหมือนแสงอรุณที่ส่องผ่านม่านหมอก ทำให้ทางทั้งสายสว่างขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อวันหนึ่งผ่านไป หากเราย้อนกลับมามอง เราจะรู้ว่า ชีวิตเราเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะโลกใจดีขึ้น แต่เพราะใจเราเองได้เริ่มต้นอย่างถูกต้อง ตั้งแต่เช้าวันนั้น วันแรกที่เราเลือกจะวางเมตตาก่อน สว่างใจก่อน วางอารมณ์ก่อน ตั้งจิตก่อน และให้ธรรมเป็นผู้นำก่อนสิ่งอื่นใด นี่แหละ คือบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าไปวัดเป็นแสนครั้ง เพราะบุญนี้ติดตัวไปทุกลมหายใจ บุญนี้สร้างได้ทุกเช้าที่เราตื่น บุญนี้ไม่ต้องรอวันดี ไม่ต้องรอวัดเปิด ไม่ต้องรอพิธี เพียงแค่เราตั้งใจเป็นคนดีตั้งแต่เช้า บุญก็เต็มใจแล้วทั้งวัน ทั้งชีวิต และเมื่อเราทำได้เช่นนี้ ใจเราจะเป็นวัด ลมหายใจเราจะเป็นภาวนา ความเมตตาจะเป็นเครื่องห่มกาย ความอดทนจะเป็นศรัทธา และการตื่นในเช้าแต่ละครั้ง จะกลายเป็นการตื่นขึ้นในธรรม ตื่นขึ้นในบุญ ตื่นขึ้นในความจริง และตื่นขึ้นในความสว่างของชีวิตที่แท้ นี่คือการตื่นเช้าแบบผู้มีปัญญา ผู้ที่ไม่ได้ตื่นมาเพื่ออยู่ต่อ แต่ตื่นมาเพื่อเจริญในธรรม เจริญในบุญ และเจริญในความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดในทางพุทธ